ลูกเราอ่ะเพิ่งจะเริ่มเล่นบอลไปส่งแข่ง แล้วไปเจอทีมที่เขาเก่ง ทีมที่เขาส่งแข่งประจำก็จะคัดเด็กมาเพื่อเด็กเก่งๆมารวมกันหนึ่งเลยความสามารถเฉพาะตัวมันได้อยู่แล้วเขาก็เพิ่มเรื่องการระบบการเคลื่อนที่เขาเก่งเขาเป็นแล้วเขาก็ต้องเหนือกว่า เราต้องมองว่าเราส่งลูกเราไปแข่งเพื่ออะไรเพื่อจะไปสู้กับเขา หรือว่าเพื่อจะเห็นว่าลูกตัวเองอ่ะความสามารถอยู่ระดับไหนแต่สิ่งที่ได้คือประสบการณ์ในการเล่น ในการแข่งในการในสถานการณ์จริงว่าอยู่ในสนามแล้วเด็กจะเป็นยังไงถ่ายคลิปที่เป็นไงการรับส่งบอลเปอร์เซ็นต์การเสียบอลเปอร์เซ็นต์การยิงประตูทุกอย่างมันมีคลิปยืนยันแล้วก็เอามาเอามาวิเคราะห์แล้วก็มาแก้ไขค่อยๆไปทีละจุดให้มันไปไปทีละจุดแล้วเด็กก็จะค่อยพัฒนาดีขึ้นก็มีผู้ปกครองหลายคนที่ส่งคลิปให้โค้ชดูแล้วก็มาซ้อมเดี่ยว มาแก้ไขแล้วก็กลับไปซ้อมลูกตัวเองก็ดีขึ้นกับการเปรียบเทียบ ลูกเราสู้เขาไม่ได้เลยควรจะพอไหมควรจะหยุดแค่นี้ไหมในอนาคตเนี่ยถ้าลูกเราซ้อมดี